เออสองดอกน้องพูดสองดอกลูก
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ เหมือนเดิมเหมือนเก่า เอฟ ซี อยู่กับช่องลำนำอีสานบ่าวหมู สาวหน่อยครับแล้วก็อาน้องผู้ครับใส่ลูกอยู่ใส่ นี่ป่ะ
นี่ดอกหนึง
ปาดไผอู้ดอกบานอู้นี่นี่นี่เอาน้องผู้เก็บเลยลูก อู้ยงามครับดอกนี่
อืม
ปักเอ้ยแข็งแข็ง เอามาเอาพี่
แต่ข้างในแบบออกฝืดๆนิดนึงอ่ะ
เอฟ ซี ครับ
เหมือนมันขาวบ้าน
นี่ครับน้องผู้พ่อทั้งดอกกีทั้งดอกบาน เอฟ ซี เป็นเห็ดเขาไข่เขียวครับ
เมื่อกี้แม่ไหนก็เจอจังสี่แหละแต่ว่าบ่แม่นจังสี่มันสีอันกี้กว่าเดิม
บ่า อึบอึบ อึบ อุ้ยสวยเอาถือบ้างลูกถือบ้าง ถือใส่กล้องบ้าง แนมกล้อง เอ้ยสมอยากมาอยู่ดอก
ไปดูของแม่หน่อยโคตรแบบสวยมากเลย
โอ้
ซุปเปอร์สตาร์ความสวย
โอ้อะไรนี่เอฟซี เสียมเสียมสาวหน่อย อู้ยอ่อนซ่อนดิ เอฟ ซี เอ้ย
หน้าฝนอันนี้
อุ้ย
ปวกตาบหรือยังเนี่ย
ปวกตาบลูก
ทำไมเห็นแค่ปวกตาบปวกฟ้านปวก เห็ดปวกปวกจิกอีหยังมันธรรมดาที่ว่าเห็นเลยวะ มันแต่ตา
อุ้ยงามครับ เอฟ ซี เอ้ย นี่เบิ่งสาวหน่อยเพิ่นขุดเอานี่ เห็ดปวกตาบ เอฟ ซี
สไตล์สาวหน่อย คือเอาขา
โอ้ยตาดีเถอะวะ บ่าวหมูพ่อเห็ดเขาไข่แค่ดอกเดียวนึง เอฟ ซี เอ้ย สาวหน่อยครับน้องผู้นี่ top form เลย
น้องผู้เจอแล้วหาดอก
มาลุ่นขาครับอุ้ยขาแม่
น้องผู้เจอหาดอก
เอาหันหน้าน้องผู้นั่งข้างแม่น้อยลูกไปท้ายรูป เอาเอียงเอียงดอกเอียงดอกมาของน้องผู้เออเอาแนมกล้อง หนึ่งสองสาม เฮ้ยสุดยอดเลย เอาใส่กระตา โอ้หมานดมมือนี่แม่ โอ้เหลือตาเพิ่นอยู่ นี่ละบ่ต้องไปใส่ดอกเฮายางอยู่ลุบกุงนี่ละวนอยู่นี่ละลูก
นี่ดอกเมื่อกี้ที่เราเห็น
เพิ่นหาบ่เห็นทุกดอกดอกเห็ดมันออก โอ้ยหมาน เอฟ ซี ครับ
น่ะน้องผู้อันเห็น
ไอ้บืนขึ้นมาไอ้กับสาวหน่อยว่าสิมาเบิ่งหม่องเห็ดละโงก เอฟ ซี มันหักหาจุดบ่ทันพ้อครับก็เลยพ้อเห็ดปวกแน่เห็ดเขาไข่แน่ครับ เอฟ ซี
แม่น้อยไปตรงนั้นปุ๊บน้องผู้เห็นโขดบางนี้ผู้อันอันมันมีเห็นพ่อยางวนมาบ่เห็นเลย
อืมเอา คันพ่อจังไดบ่าวหมูก็สิถ่ายเบิ่งอีกครับมาลุ้นมาหากันต่อครับ เอฟ ซี ครับ
เห็นอยู่นี่ขายังไง
นายความโม
นี่ครับ เอฟ ซี ครับบ่าวหมูพ่อครับ เอิ้นน้องผู้มาเก็บล่ะ เอาเก็บเอาน้องผู้
น้องผู้ว่นจากหมองนี้บ่ยังบ่เห็นปะ
เฮ้อ น้องผู้บ่ทันยางมา
น้องผู้ว่นหมองนี้เลย
บนใส่คนละโพดเนาะ
น้องผู้ว่นมาหมองนี้แต่น้องผู้บ่ได้ย่างมาหมองนี้ผู้ย่างเตลิดไปพุ่น
โอ้ยเถียงคักว่ะไปไปไปใส่กระตา บอกเพิ่นเพิ่นจำทางได้ย่างแต่พูดแต่พูดยังจำทางได้อยู่
ตามผู้ว่น
เอ้ย งามๆเลย เอฟ ซี ครับมาที่หลังเขาครับแต่ว่าเฮ็ดออกครับมื้อนี้เอามาลุ้นมาหากันต่อครับผม เอาครับ เอฟ ซี ครับ
พิสดารจังไหน
เป็นบ่าวหมูพ่ออีกแล้ว เอิ้นน้องผู้ครับมือเก็บแล้วก็สาวหน่อยครับ
พิสดารนี่เหรอ
พิสดารบ่สัน
ก็บ่พิสดาร
เอามันออกแบบใดนั่น
ก็มันเกิดปกติเฮ้ย
เกิดปกติไหนมันตะแคงเก็บไปดีเอ๊ะจะเพิ่งขาจะหักลูกค่อยๆโอ้ยออกมาสุดยอดเลยว่ะอันน้องผู้ไหมพ่อยังแต่ย่านหักอยู่ ให้เขาเบิ่งให้ดีนะลูกให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเนี่ย
เดี๋ยวเคลียร์ขี้ดินก่อน
อุ้ยงามครับ เอฟ ซี อุ้ย
พ่อแม่เพิ่นได้
ที่เด็ดเลย
เพิ่นได้แข็งแข็ง
เอ้ยมันแข็งแหละ เอานี่ละเลาะป่านี่ขึ้นไปเฮ้าลูกย่างขึ้นไปผุ่นไปส้นทางผุ่นจะคอยวกวกเขาป่าพุ่น เอามาลุ่นมาหากันต่อครับ เอฟ ซี ครับมือนี้เห็ดงามบิลีครับผม เอา เอฟ ซี ครับ เปลี่ยนล็อกครับเปลี่ยนล็อกขามทางมาบ่าวหมูก็ได้ดอกบางหันครับที่น้องผู้เก็บขาใหญ่นะครับผม นี่สาวหน่อยพ่อครับ โอ้สะดุดสะดุดเปล่าโพด โอ้ยงามงามงามน้องผู้เอ้ย งามอีหลี
เอาเลยบ่
โอ้ยเขี้ยข้าเกิดพอเดี๋ยวลูกเอาเก็บลูก
อุ้ยแข็งมากเลย
โอ้ยสุดยอด ที่เด็ดแนมกล่องนะครับ เอ็นเอ็นเฮ็ดเอ้ยเอ้ย อ้าว ถือใจอ่ะน้องผู้ครับเขาอยากมาเก็บเห็ด แอลอยู่ครับ เอฟ ซี หยอดน้ำกรดยางได้สองปลาครับเหลืออีกปลาหนึ่งว่าเขามาหาเห็ดก้อนเพิ่นว่า แอลครับแอลเนี่ย เอามาลุ่นมาหาต่อ เอฟ ซี ครับหมันจะไทยเบิ้งอีกครับ
ทำไมหนูไม่ขอไปเกียร์รัว
เอาครับ เอฟ ซี ครับ บ่าวหมูตาดีครับนี่ห้อยเขาขุดเอาครับคูมัน นี่ครับ กำลังบานขึ้น
โอ้ย
เป็นเห็ดปวกตาบ เอฟ ซี
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ว้าว
เดี๋ยวไว้ครับรถก็บอไว้ขนมก็ได้ มาลุ่นขาเก่าเลย เอฟ ซี สาวหน่อยเขามักลุ่นขา นี่ครับ
เอาไม่ไม่ออกละ
มันบ่ยาวดอกมัน
อืมขาบ่ยาวครับเป็นขา
นะบุ๊ ไม่เอาไปเก็บเห็ดกินเนี่ย
ป้อมๆเอฟซี
แม่นลูกเฮ็ดนี่เฮ็ดขาวนี่
นี่ครับงามๆครับ เอฟ ซี อยู่ลุบกรุงคือเก่าละ
ใครอะ
เอฟ ซี ยางวนไปวน
ใครอะ
เออนี่เฮ็ดขาวนี่
มาครับ อันนี้ก็เฮ็ดหน้าแป้งครับดอกใหญ่ขาว งาม
นี่มึง
ผมว่ามันห้อยห้อยเขาขุดหลายๆ เอฟ ซี ห้อยเขาขุดหลายๆแต่เขาขุดเอาเห็ดปวกนี่แหละ เอฟ ซี มันออกครับเห็ดปวกตาบ เบิ่งดีๆเด้อ คิดว่ามันห้อยขุดหลายๆมันอาจจะมีคู่
โอ้ย
ฮะ
นี่เฮ็ดหยังนี่
เอา เห็ดนั่นล่ะ เห็ดเบียร์ เอา เอฟ ซี ครับขันพ่ออีกจังไดบ่าวหมูกับสิไทยเบิ่งอีกคือเก่านั่นล่ะ เอฟ ซี นี่ครับ เอฟ ซี ครับ คือว่าเห็ดเขาเขาแนมบ่เห็นครับ เอฟ ซี เขาย่างเตะครับนี่ กีมันครับนี่ นี่ครับดอกน้อยกับดอกกับดอกบานครับนี่ โอ้ เอาสิได้ปัน หญ้ายอดปนอยู่ดอกลูก ดอกน้อยน้ำลูก
โอ้ จังหวะ
ไปใส่กระตาลูก
น้องบัวสิไปรอเฮ็ดเที่ยวเมื่อกี้
อืม
ไปดู
โอ้เห็ดมันออกดอนนี่เด้อห้อยเขาขุดหลายอยู่เห็ดปวกก็ออกดอนนี่แหละเลาะเบิ่งดีๆก่อน เอามาลุ้นมาหากันต่อครับพ่ออีกไทยเบิ่งอีกครับ เอฟ ซี ครับ ย่างไปย่างมา เอฟ ซี ครับ หาเห็ดเขาไข่บ่พอครับมาพอเห็ดเข้ามาครับเห็ดนาแล งามๆครับดอกหนึ่ง เอฟ ซี เอา มาลุ้นมาหากันต่อ บ่าวหมูพ่อสิไทยเบิ่งอีกคือเก่านั่นล่ะครับ นี่ครับ เอฟ ซี ครับ หลังจากบ่าวหมู จมปากจมค่ำหาครับ ว่าย่างไกลหลายบ่ท่านเห็นบ่ท่านพ่อ ก็เลยมาพ่อครับ เอิ้นอาน้องผู้ครับสาวหน่อยมาเก็บครับ เอฟ ซี เห็ดเขาไข่ครับ เห็ดเขาไข่เขียวบานครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเก็บดอกนี้แล้วก็สิได้ย่างเลาะหาแถวนี้แหละครับ เพื่อเขามีหมูมีพวกครับ เอฟ ซี ครับ เห็ดละโงกลืมมองละลูก มาเอาลูก ให้น้องผู้มาเก็บครับ เอฟ ซี แผนกเก็บ
ใช่
อยากมาหาเห็ดว่าสันสมใจคักมือนี่
ไหนอ่ะ
แข็งบ่ดุ
แข็งดี ก็ออกแบบ
ดึงกึก
แกนๆนิดนึง
นานและเอา เอาดอกนี้ไปนั่มพ่อถือแต่โดนแต่นานจนมันแตกเลย โอ้ยยากเลยกับเสีย
ว้าย
นั่น ตกลงไปเติมอีก
บ่แตกบ่แตก
เอาใส่
อุ้ยแตก
ใส่กระตาก็ไม่หน่อย
หมอนั่นบอกว่าบ่แตก
ใส่กระตาลูก ได้พ่อปน ยู เอฟ ซี เอ้ยแสดงไปฝากญาหยอดแล้วมื้อนี้ เอามาลุ้นมาหาต่อครับผม